้มกะทิสายบัวนำหม้อตั้งไฟแล้วใส่กะปิปลงไปเสร็จแล้วตามด้วยหอมกับกะปิที่โขอาไว้ใส่ลงไปนำส่บัวใส่ลงไปแล้วปิดฝารอให้ใส่บัวสุกสายบัวสุกเราก็จะมาปรุงรสชาติ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยน้ำตาลน้ำมะขามพอเดือดเราก็จะใส่ปาลาทูลงไปแล้วเติมหัวกะทิลงไป รอให้เดือดเราก็จะมาชิมรสชาติตามที่เราชอบเป็นอันเรียบร้อยต้มกะทิสายบัว